พิษณุโลก พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดราชบูรณะพระอารามหลวง สง่างามเปี่ยมศรัทธา พิษณุโลก จัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดราชบูรณะพระอารามหลวง สง่างามสมพระเกียรติ พุทธศาสนิกชนร่วมสืบสานพระราชพิธี ด้วยแรงศรัทธาและความจงรักภักดี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดราชบูรณะพระอารามหลวงจังหวัดพิษณุโลก พลเอกธเนศ วงศ์ชอุ่ม ที่ปรึกษากองอำนวยการมั่นคงภายในภาคสอง
นายมนัส เสือเปลี่ยว รองอธิบดีกรมมหาดเล็ก เก้าศูนย์สี่ และนางอังคณา ชวนะนันท์ วัฒนานุกูล ร่วมกันเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน
ณ อุโบสถวัดราชบูรณะพระอารามหลวง โดยมีนายบุญเหลือบารมี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ดอกเตอร์บุญรักษ์ ยอดเพชร รองประธานมูลนิธิคุณพุ่ม หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธี พิธีประกอบด้วย ขบวนอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานจากหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระราชวังจันทร์ ผ่านสะพานวังจันทร์ วัดพระศรีรัตนมหาวิหารมรพาน ก่อนเข้าสู่พระอุโบสถ วัดราชบูรณะพระอารามหลวง เพื่อประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินแด่พระภิกษุสงฆ์ พร้อมกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน และถวายไทยธรรม จากนั้นพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาและให้พร บรรยากาศในงานเป็นไปด้วยความสงบสง่างาม และเปี่ยมด้วยศรัทธา ประชาชนจำนวนมาก พร้อมใจกันแต่งกายสุภาพ มาร่วมถวายความเคารพ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และร่วมสืบสานพระราชพิธีสำคัญของจังหวัดพิษณุโลก